คำถามต่อไปนะคะคุณสุชัญญาสิรินิธิพงศ์นะคะ รบกวนถามอาจารย์หมอค่ะมีอาการไอสั้นๆโดยที่ไม่ได้เป็นหวัดเกิดจากสาเหตุใดบ้างคะ
โอ้ยสาเหตุ infinity <laughs> อยากรู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็เพิ่มศีลไปเรื่อยๆ นะ infinity แปลว่าโอ้โหมันนับไม่ได้หรอกมันอะไรที่มันระคายใจที่เครียดก็เป็นได้อาหารที่ไม่สมดุลก็เป็นได้กายบริหารที่ไม่สมดุลก็เป็นได้รับมลพิษต่างๆก็เป็นได้ นะเพียรพักไม่พอดีก็เป็นได้คือมันมีพิษสรุปแล้วมันมีพิษใจหรือพิษกายที่ค้างอยู่แล้วชีวิตก็พยายามดันออก เขาไอเลยคือเขาพยายามดันพิษออกมันโตไม่สมดุลมันเป็นไปได้หมดเลย นะ เราก็มีหน้าที่เพิ่มศีลไปเรื่อยๆพยายามเพิ่มศีลขึ้นไปตั้งศีลมาลดกิเลสแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นไป มาลดละเลิกสิ่งที่เป็นพิษเป็นโทษเป็นภัยต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นไปเรื่อยๆแล้วก็ตรวจสอบว่าในขณะที่ทำอันนี้ไป นะในขณะที่ทำอันนี้ไปพยายามตรวจสอบว่าอะไรนะที่เราสัมผัสแล้วมันรู้สึกไม่สบาย อะไรนะที่สัมผัสแล้วมันรู้สึกไม่สบาย เน้นไปที่จิตใจก่อนแล้วก็อาหารรองลงมา เพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่โรคมันจะเกิดจากจิตใจเป็นหลักมันมีความเครียดความกังวลอะไรไหมอันนี้เรา ตรวจดูความเครียดความกังวลก็ล้างความเครียดความกังวลออก นะแล้วก็ดูผลว่าการไอลดลงไหมแล้วก็ตรวจไปที่อาหารมีอาหารอะไรที่กินเรากินแล้วสบาย นะหรือ กินแล้วสบายหรือไม่สบาย อาหารอะไรที่กินแล้วสบายเราก็กินอาหารนั้น นะ อาหารอะไรที่เรากินแล้วไม่สบายนะ เราก็ไม่กินอาหารนั้นนะเราก็ลดละเลิกไปอย่างนี้เป็นต้นนะ ให้เริ่มทำใจให้สบายลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะลดละเลิกอาหารรสจัด แล้วก็ดูว่าอาหารอะไรสบายหรือไม่สบาย นะกายบริหารแบบไหนสบายหรือไม่สบาย เราค่อยๆดูไป นะแล้วก็ฝึกลมหายใจร้อนเย็นช่วยด้วยแบบไหนที่เราสบายเพราะว่ามันอันนี้มันเกี่ยวกับลมหายใจแล้วนะ จากนั้น นะก็ดูอื่นๆเราสัมผัสกับอะไรที่มันสบายแปลว่าถูกกันไม่สบายแปลว่าไม่ถูกกัน นะ เราก็ลดละเลิกตัวที่ไม่สบายสัมผัสตัวที่มันสบาย แล้วก็เรียนรู้การถอนพิษเพิ่มเข้าไปทีนี้จะแก้ก็ถอนพิษเพิ่มเข้าไปอีกนะ มันอาการไอเนี่ยมันก็มีพิษแถวปอดนี่แหละมันค้างแน่ๆที่ปอดแน่ๆเราก็เรียนรู้การกดเส้นลมปราณการกัวซานะบริเวณหน้าอกหรือว่าบ่าหรือว่าหลังนะอย่างนี้เป็นต้น นะการฝึกลมหายใจ นะ การล้างจมูกทำเป็นไม้ล้างจมูก <coughs> นะถ้าทำได้ นะถ้ารู้จักวิธีล้างจมูกก็ทำไป นะหรือ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวล นะ ทีนี้ก็การอบสมุนไพรการดมสมุนไพรการอบสมุนไพร นะอะไรที่รู้สึกสบาย นะลองใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน มาดมดูมาอบดูอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะช่วย นะสมุนไพรมันก็จะเข้าไปที่ ลมหายใจของเรามันก็จะช่วยไปปรับถ้าตัวไหนถูกกันมันจะเข้าไปถอนพิษได้ นะ เพราะฉะนั้นต้นเหตุมัน <laughs> โรคทุกโรคเนี่ยต้นเหตุมันเยอะมากเลยมันเดาไม่ได้เลยว่าอยู่ตรงไหนแต่เราจะรู้ได้เมื่อเราเพิ่มศีลขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สังเกตเพิ่มศีลขึ้นไปแล้วก็เป็นนักสังเกตอะไรสบายอะไรไม่สบายแล้วก็เรียนรู้ อารมณ์อาหารการกายบริหารวิธีถอนพิษต่างๆแบบไหนที่เราสบายไม่สบายเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ มันก็จะช่วยได้แม้แต่การสวนล้างลำไส้ใหญ่ก็ช่วยได้ นะสวนล้างลำไส้ใหญ่ก็ช่วยได้เพราะลำไส้ใหญ่กับปอดหลอดลมเนี่ยเป็นลมปราณที่ สืบเนื่องกัน ส่งพลังถึงกันได้เร็ว นะบางทีกันสวนล้างลำไส้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยปอดเย็นลงเลยก็มีนะ หรือว่าร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหนก็แล้วแต่ เราสวนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันสวนล้างไปปุ๊บบางทีนะ หายเลยไอ้ที่ปอดเนี่ยเพราะว่ามันระบายพิษร้อนเย็นไม่สมดุลได้ชีวิตก็ไม่ต้องดันพิษออกกลายเป็นหายเลยก็มี นะก็ดูว่าช่องทางระบายพิษในร่างกายของเรานั้นแบบไหนที่เราทำแล้วสบายตัวนั้นแหละจะเป็นตัวแก้ <coughs> อ้าวเชิญ
ค่ะคำถามต่อไปจากคุณ Back and Kid Shop เช่นเดิมนะคะ ขอรบกวนถามค่ะ ลูกชาย 12 ปีเริ่มสายตาสั้น ให้ทำยังไงคะ หยอดน้ำสกัดย่านางหรือคะ
ต้องดูความสบายนะสบายหรือไม่สบายดูประวัติถ้าเป็นเด็กๆลูกชายสายตาสั้นใช่ไหมสายตาเริ่มไม่ปกติแล้วเนี่ย นะ สายตามันจะสั้นจะยาวจะเอียงเนี่ยมันก็เกิดจากมันไม่สมดุลทั้งนั้นแหละนะชีวิตก็พยายามที่จะดันพิษออกมันก็ทำให้ ระบบ เซลล์ต่างๆระบบประสาทระบบเซลล์มันทำงานได้ไม่ดีไม่เป็นปกติ นะเราก็ดู เด็กๆนี่ดูว่าเขามีพฤติกรรมยังไง ถ้าเขาส่วนใหญ่เด็กๆจะไปกินขนมเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะไปกินของที่มีฤทธิ์ร้อนหรือเปล่าไปกินขนมหรือเปล่าไปกินขนมนมเนย นะหรือเปล่านะถ้าไปกินพวกนั้นเยอะนะพยายามลดละเลิกนะพวกนั้นมันจะเป็นพิษร้อนพยายามลดละเลิกแล้วก็ทานผลไม้แทนอย่างเงี้ยพยายามให้เด็กทานผลไม้แทนฝึกให้ทานผักเพิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะ มันจะดีขึ้นนะต้องดูพฤติกรรมของเขา เขามีพฤติกรรมอะไรนะไปเล่น อินเทอร์เน็ตเล่นแท็บเล็ตมือถือเยอะเปล่านะอะไรเงี้ยนะ มันต้องดูว่าหนึ่งมันดูสองอย่างนะ เฉพาะเด็กๆนี่ก็ดูแค่สองอย่างเท่านั้นแหละนะมันดูอย่างอื่นมันก็จะยาก เรื่อง จิตใจมันก็จะยากนะจิตใจก็เอาพอประมาณนั่นแหละนะให้เขาร่าเริงพอประมาณไม่ให้เครียดเกินไปแต่ก็ไม่ใช่จะไปตามใจเกินไป ก็พอประมาณ นะถ้าปฏิบัติศีลได้ก็ดีเด็กๆนะ12 ปีก็พอพูดศีลรู้เรื่องอยู่ให้เขาปฏิบัติศีลไปด้วยเด็กๆดูเรื่องอาหารกับดูเรื่องสิ่งที่มากระทบสายตาเขา นะอาหารกับสิ่งที่มากระทบสายตาเขาก็ได้ นะ อาหารนี่ถ้าเขาไปทานเนื้อสัตว์ไปทานรสจัดทานขนมทานอะไรที่เป็นปรุงแต่งเยอะเนี่ยพวกนี้อยู่ในกลุ่มร้อนทั้งนั้นแหละให้ลดละเลิกไป พยายามลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะพวกขนม นะพวกที่ปรุงรส อะไรมากเกินไป นะปรุงสีปรุงรสอะไรมากเกินไปก็ลดละเลิกเท่าที่ทำได้ ลดละเลิกเท่าที่ทำได้มาทานพืชผักผลไม้ธัญพืชต่างๆนะมาทานอาหารทางมังทางเจนี่แหละทางพืชเนี่ย นะแทนนะก็มาทานทางนี้ นะถ้าพฤติกรรมไปในเชิงที่มันออกไปในพวกที่มีฤทธิ์ร้อนเราก็ใช้ผักผลไม้อาหารฤทธิ์เย็นเพิ่มขึ้น นะอย่างนี้เป็นต้นนะแต่เราก็ดูเขาอ่ะเขาไปทานพวกไหนเยอะ ก็ให้ลดตรงนั้นแหละ <laughs> ที่มันเป็นโทษเป็นภัย นะ ก็พยายามลดละเลิกตัวนี้แล้วก็พฤติกรรมที่เขาที่มากระทบสายตาเขา อะไรที่กระทบสายตาเขาแล้วถ้ามัน เช่นเขาไปใช้ดู อินเทอร์เน็ตดูอะไรที่มันมีแสงจ้าๆนะดู มือถือดูอะไรมากไปมันทำลายสายตาเขา นะแล้วก็พยายามจำกัดเวลาบ้างลดเวลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแล้วก็ฝึกหยอดตาจะหยอดตาก็ได้นะใช้ปัสสาวะก็ได้จะใช้น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็ได้ถ้าถูกกันหรือจะยังไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งเอาเข้าไปก็แปะข้างนอกก่อนก็ได้ไม่เป็นไรถ้าสบายแล้วค่อยหยอดเข้าไปก็ได้นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เริ่มต้นจากเราแปะข้างนอกก่อนไม่ต้องไปใจร้อนอะไรแปะข้างนอกหลับตาแล้วแปะดูซิสบายไหม ตัวไหนสบายก็สามารถหยอดเข้าไปได้ตัวไหนไม่สบายก็ไม่ต้องหยอดเข้าไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็จะช่วยให้ดีขึ้นไป นะช่วยให้ดีขึ้นได้ นะ จะกัวซาหัวช่วยก็ได้กัวซาหัวกัวซาหน้า <laughs> ช่วยด้วยระบายพิษออกมันก็จะสมดุลได้ดีขึ้นนะ ลองทำดู อะไรที่เขาทำแล้วเขารู้สึกมันสบายเขาสบายเขามีแรง ทำไปแล้วมันสบายมันมีแรงนั่นแหละแปลว่ามันถูกกัน นะถ้ามันได้สมดุลปุ๊บสายตามันก็จะกลับมาได้ นะสายตาส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ย ถ้าได้กินผักเพิ่มขึ้นนะ โดยเฉพาะผักที่มีฤทธิ์เย็นเพิ่มขึ้นเด็กๆส่วนใหญ่ต้องดูประวัตินะส่วนใหญ่เขาจะไปกินในตัวฤทธิ์ร้อนลดตัวฤทธิ์ร้อนเพิ่มตัวฤทธิ์เย็น นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูนะบางทีเอาถ้าเขากินฤทธิ์เย็นมากไปก็เพิ่มฤทธิ์ร้อนได้ นะเพิ่มพวกฤทธิ์ร้อนขึ้นไปดูว่าแบบไหนที่มันสมดุล นะมันสมดุลก็เอาตัวนั้นแหละนะ มันสมดุลคือมันสบายก็เอาตัวนั้นมันก็จะแก้ได้นะสายตาเขาจะไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป